แฟนหนูไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกนะคะเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่
อ๋อเป็นทหาร
อยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เขาเขาอะยืมรถยนต์หนูค่ะตอนแรกหนูคิดว่าจะเอาไปใช้ในกรมแต่ทีนี้หนูไปเห็นผู้หญิงคนนึงเขาชอบมาส่อง story หนูบ่อยๆทุกวันเวลาเราลงใน Facebook เขาก็จะมาส่อง
อืม
ทั้งๆที่เรากับเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะเขาเอารถหนูน่ะไปเหมือนไปเที่ยวกันนะคะ
อืม
อ่าเขาน่ะอยู่อยู่ที่ชลบุรีขับไปเที่ยวกันที่ระยอง
Club Friday. เซอร์ไพรส์ที่ไม่อยากได้
หนูมีแฟนค่ะ
ค่ะ
แฟนแฟนหนูไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกนะคะเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่
อ๋อเป็นทหาร
อยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เขาเขาอะยืมรถยนต์หนูค่ะตอนแรกหนูคิดว่าจะเอาไปใช้ในกรม
อืม
ในกรมแบบว่าเอาไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ๆ
แต่ทีนี้หนูไปเห็นผู้หญิงคนนึงเขาชอบมาส่อง story หนูบ่อยๆทุกวันเวลาเราลงใน Facebook เขาก็จะมาส่อง
อืม
ทั้งๆที่เรากับเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ
ค่ะ
มันก็ส่องมาเป็นแบบสองสามอาทิตย์ก็ยังส่องอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงหนึ่งนาทีปุ๊บเขาก็จะเข้ามาส่องเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอเราได้กดเข้าไปดูแบบดูที่ Facebook ของเขาอะค่ะ
ค่ะ
หนูก็เห็นแบบเห็นแบบเขาไปเที่ยวกันกับแฟนหนูผู้หญิงผู้หญิงคนเนี้ยค่ะเขาไม่ใช่คนไทยนะคะเขาเป็นคนคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทย
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
เขาเอารถหนูน่ะไปเหมือนไปเที่ยวกันนะคะ
อืม
อ่าเขาน่ะอยู่อยู่ที่ชลบุรีขับไปเที่ยวกันที่ระยอง
แปลว่าใน Facebook ของผู้หญิงคนนั้นลงภาพชัดเจนว่า แฟนเราไปกับเขา
เป็นรถของเราค่ะ
อ๋อ เป็น ให้เห็นภาพรถก่อน
ใช่ค่ะเป็นรถของเราเป็นภาพแขนอาแขนขานาฬิกา
อืม ค่ะ
อืม ซึ่งเราจำได้แน่นอน
แหม
จำได้แน่นอนเพราะนาฬิกานั้น
รถก็รถเราเนาะ
ค่ะ
ใช่นาฬิกาก็เป็นนาฬิกาที่หนูเป็นคนซื้อให้เองหนูหนูจำได้แน่นอน
เออ อ๋อค่ะๆอืม
เพราะมันคือของของหนูใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วแฟนเนี่ยทุกครั้งที่เขาหายไปเนี่ยเขาก็จะบล็อกแชท
ค่ะ
บล็อกไลน์คือเราไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันแปลกๆแบบบางทีวันวันหนึ่งเนี่ยหายไปเลยสิบสองชั่วโมงแล้วโผล่มาอีกทีนึงคือตอนเที่ยงของอีกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้
ใช่แบบเขาเขาใจร้ายจังเลยอะไรเงี้ยค่ะเขา
หนูเคยถามเขาไหมคะ?
หนูเคยถามค่ะแต่เขาเขาก็ประมาณว่าเราคิดมากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งวันที่วันที่ผู้หญิงน่ะลงคลิป TikTok เป็นรูปคู่เลยนะคะเป็นรูปคู่กับแฟนหนูเลยนะคะ
อืมอืม
เออ
หนูหนูก็ถามเขาว่าทำไมแบบทำไมเขาถึงกล้าลงแบบนั้นทำไมเขาไม่รู้หรอว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้เขาก็เลยผู้ชายก็เลยพูดทำนองว่า ไม่แบบไม่ได้สนใจคือต่อให้ผู้หญิงคนลาวลงก็ลงไปเขาก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะเห็นเพราะว่าคนลาวก็พูดกับเขาแล้วว่าก็ตั้งใจจะลงลงเพื่อให้แฟนของเธอนั่นแหละเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าเขาก็ลงไม่กี่นาทีเขาก็ลบ
เขาเขาบอกไหมคะว่า
ลบ
ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกับเขา
เขาไม่ไม่ไม่ได้พูดค่ะ
<chuckles> เขาดูลอยตัวเกินอะ
นั่นสิ เออ ๆ แล้ว แล้วไม่รู้ผู้หญิงใครก็ไม่รู้แหละ
ค่ะ
มาถ่ายรูปคู่ แล้วก็บอกว่า เนี่ยเขาตั้งใจลงให้เธอเห็นแหละ
อืม
ค่ะ
แล้วไงอะ แล้วเขาซึ่งเป็นคนกลางในเรื่องนี้ควรจะต้องทำยังไงล่ะคะ เพื่อดูแลแฟนของตัวเอง เพื่อดูแลหนู
สิ่งที่ได้รับออกมามันคืออารมณ์อารมณ์รุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์รุนแรงแปลอะไรคะเขาพาลแบบ
แต่ว่าเขาก็จะพูด คือพูดแบบ
โกรธ เงี้ยเหรอ
อ่าใช่จะจะจะบ่ายเบี่ยงในความโมโหอะไรว่าจะถามทำไมนักหนาทำไมถึงจ้องจับผิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าโกรธแล้วเรื่องอะไรอะคะ?
ค่ะ
ประมาณนี้
แล้ว น ไงคะ พอเขาพูดอย่างงี้ปั๊บ หนูก็เงียบ
แล้วก็ก็เงียบ
แล้วหนูก็เดินต่อ
ก็เงียบนะคะเพราะไม่ไม่ไม่เดินต่อค่ะตอนเนี้ยเราอะมีความรู้สึกว่าเราก็ห่างๆแบบว่าเวลาเขาทักมาเราก็จะไม่ตอบเขาทันทีอะไรเงี้ยพยายามที่จะ
โอ้ อันนั้นมันไม่ใช่
อ อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ห่าง ๆ ค่ะ อันนั้นแค่หนูแบบว่า
ค่ะ
หนูแค่แบบว่า เออฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซิว่า
เช็กๆๆๆอืม
ฉันยังมีค่าอยู่ไหม อย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาจริง ๆ แล้วตอนนี้หนูคิดจะทำยังไง หนูคิดกับตัวเองไหมว่าหนูจะทำไงต่อไป?
ถ้าถ้าในความรู้สึกตอนนี้หนูก็ยังรักเขาอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันมันก็ไม่ไหวแบบมันไม่ไหวคือถ้าเราจะออกมาเลยเรานะไม่ไหวแล้วก็เป็นซึมเศร้าอยู่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
ไม่ ก ไม่เกี่ยวนะลูก หนูเป็นซึมเศร้าหนูต้องไปหาหมอ
อ่ะไปไปมาแล้วค่ะไปมาแล้วได้ได้ยา
นะ นะคะเออ โอเค กินยา อันนี้คนละเรื่องกัน นึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า ยิ่งหนูเป็นซึมเศร้า เอาจริง ๆ นะ หนู หนูยิ่งไม่ควรจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้อาการหนูหนักขึ้น แต่ถ้าเกิดหนู อา หนูไปหาหมอกินยา มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วพอแบบมีผู้หญิงคนนี้ลงภาพ แล้วพอหนูถามว่า "เฮ้ย ยังไงล่ะ" "เฮ้ย อย่าคิดมากสิ"
อ่า
"ไม่คิดมากยังไงรถก็รถฉัน
อืม
ใช่ค่ะ
" อา แต่คราวเนี้ยเราเองก็อ่อนแอเกินกว่าจะชัดเจน พี่พูดตรงๆอืม
ใช่ใช่ค่ะ หนูคิดนั่นแหละค่ะนั่นแหละคือจุดอ่อนของหนูเลยนั่นแหละแล้วเราไม่เคยมีความรักนี่คือความรักครั้งแรกของหนูเลยค่ะเราเลยจัดการความรู้สึกตัวเองไม่เป็น
ถ้า ถ้ารักครั้งแรกมันแย่ มันเปลี่ยนได้ค่ะ บางทีเราชอบติดล็อกด้วยการสะกดจิตตัวเองว่า รักครั้งแรกเชียวนะ รักครั้งแรกเชียวนะ ก็ถ้ารักครั้งแรกมันแย่ ก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องมีความสุขไง
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าวันเนี้ยหนูยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหนูยังอ่อนแอขนาดนี้ เพราะเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อย ๆ
ถ้าเขามีอะไรดีสักนิดหนึ่ง
นี้
พี่ก็จะบอกว่า เออ ทนไปเถอะ น น้อง แต่อันนี้ไม่เห็นมีอะไรน่าทนเลยอะ
<chuckles>
ไม่สบายเขายังไม่สนใจเลยอะ
ใช่
เออ หนูต้องดูแลตัวเองสุด
ใช่ค่ะ
ๆ คือมีแฟนหรือว่ามีเขาเหงากว่าโสดอีกอะ โสดฉันยังเข้าใจได้ว่าฉันไม่มีใครฉันเลยต้องดูแลตัวเอง อันนี้หนูบอกว่าเขาเป็นแฟนหนู
ค่ะ
แต่ไม่ต้องดูแลหนูอะค่ะไม่สบายหนูก็ทำมาแล้วไปหายาเอง
เดี๋ยวหนู อ่า
แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญคือเขาก็นอกใจอยู่ไปเรื่อยๆค่ะและเอารถที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของหนู
ใช่นั่นแหละ
ไปใช้กับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วหนูบอกว่าหนูขาดเขาไม่ได้ค่ะ เขาขาดเราอะเขาตายเอารถใครไปรับผู้หญิงคนอื่นคะ
อืม
งั้นหนูก็ต้องสร้างเงื่อนไขเหมือนกันว่าถ้าจะอยู่กับฉันต้องซื่อสัตย์ถ้าเธอไม่รักฉันมากพอจะซื่อสัตย์ เราจะต้องตัดเขาออกจากชีวิตค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. เซอร์ไพรส์ที่ไม่อยากได้